โซเอื้อยให้มันทาน
อืม
อื
พันไผ่นี่
มนี่ ตำมาม่าจ้ะพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ตะกี้นะ กูติดขนมมันไผ่เลย
ยามเที่ยงเด้อจ้า
สบายดี
กูแต่ยังหนุ่มยังน้อยคือซูนกูเอาของใหม่นะ
มาพี่น้องมากินข้าว
ขนม
กู
มากินตำ
ฮ้อนนะ
กูก็ขายขนมฮอนให้เด็กน้อยโรงเรียน
มาม่านำกันจ้า
แต่เฮือนหลังเก่าหอยขายเขาก็มาซื้อเก่งเก่งขนมฮอนอันหึ่นๆน่ะ
ไอ้หยัง
ติดบัดนี้กินและติด
ติดแฮก
กิน
เดี๋ยวนี้บ่มีเด้
เออคือว่าจะมีแห้ง
นี่
สบายดี
มีแห้งนะลม
พี่น้อง
จ้า
น่ะ
มันเฮือนๆเย็นๆนะบอก
เออหึ่นๆเย็นๆน่ะขนมฮอนนมฮอนตะกี้น่ะเนาะเฮ้ย
แฮก เขาเอิ้น
อืม
อื
แฮก
ม
บ่แม่นแฮกขนมฮอน
แฮกอะไร
ฮอน
ฮอนมันเป็นหึ่นๆน่ะ
สีขาวเหรอ
มื้อนี้ชาวไผ่
มันมันเป็นหมูมุนนะ
แนวห่อมันสีขาวน่ะ
ลงมาแต่บ้านพี่น้อง
อ้าว
ให้เพิ่นตำให้กิน
มัน
ขายเด็กน้อยนักเรียนห่อ
มาจ้า
เปลี่ยนแม่ครัวมื้อนี้
ไว้เขาก็มาซื้อแซว
มา
อืม
ไปเอามาน้ำไผ่
มา
เฮียนแบบไว้แท้
อืม
มา
สบายดีป้าลุงหรอบ่
เอาไปปลาลุงแล้ว
เออ
ดาตาบรีป่ะ
เออ
น้องแน่
อื
อี
ม
ได้จักหมองเฮ้ย
เอาเอาแบบเปียกใจ
เสียหยาได้
หืม
บอม
จักหมองนั่ง ได้สามหมองย่างบ่
เอาแบบเปียกใจ
มาไปกระลอนมาซะก่อนมื้อนี้บอกว่านี่บ่ได้เลาะ
ให้ เอาไว้เป็ดเป็ด
มาทันละจ้าคุณหล่อมันจังล้ออยู่หัน เป็นตาหัวแต่ว่าคือหล่อมันดูคุณรู้หล่อแหละจักแล้ว
บ่เลาะกะหัว
เด้
มันกระปูหลาย
กินรสเท่าไหร่บักพริกนะ
เพิ่นก็ล้ออยู่หันนั่น
อืมหาพริกมานะ
มันเผ็ด
แล้วส่งเขางามแล้วตีบ่
มันบ่คือหน้าหมู่ได้หน้าหำ
เป็ด
มันบ่หายใหญ่แล้วบ้านบ่ได้เลาะบ้านนี่แบบว่า
กิน กินกิน
รักครัวเลย
กิน
หัวแล้วสิ
อืมโอ้ย
อัดระบ่บ่อนพวกเจ้าไข่น่ะ
เอออัดไปแล้วหาว่าเพิ่นมันหัว
อัดแล้ว
อืม
ในบ่อนไข่อัดไว้เด้อมันน้ำเขา
อัดไว้เดี๋ยวนะ
เป็นหยัง
มันใหญ่เลย
อัดไว้เพิ่นแล้ว
เป็นหยังบัดนี้
ว้าว
เผ็ด
ก็เพิ่นมันเพิ่นน้อยหนึ่งก็บ่ได้
เอาออกเด้อนั่นน่ะบักพริกได้อไผ่
มามา
บักพริกได้อเอาออกไหมแดงๆน่ะ
เห็น
ท้องใสน่ะ เจ้ายังบ่ได้ท้องบ่ได้ดีเด้อ
มามา
เอาได้
เอา
เห็นบ่ปัว
เอาได้ไหล
ว่าเขา
ปัวมาน่ะเจ้าว่าซ้ำหนึ่งบ่ปัวน่ะ
อืม
อื ม
แก้บอกบอกพริกนะ
เพื่อมันจะดีซำนี้
แซ่บไปแล้ว
โอ้ยมันตั้งเท่าไรหมดแล้ว
ใช่เพื่อมันจะดีก็เพราะ
เจ้าสิว่าเห็นแดงอยู่มันงับเข้าปากเจ้า
แซ่บ บักตะวันหยอกบักตะวัน
อืมหยอกตะวัน
บัดดีจักดีมันยัง
กินนั่นแหละกินน้ำหมออันนั้นแหละ
อืม
ไปหมออันนั้นเห็นไหมหมอคือข่อยไป
อืม
อืม
หมอแวว
หมอแก่งกอก
แก
เดี๋ยว
แกงกอก
ดีย้อนแก่งกอก
อื
อืม
ม
อืม
มันก็ดีเลย
ยาแล้วดี
เอาอีกคนนะ
แต่ว่าบ่ให้กินจุปูจุปุยหลาย
อ่าเป็ด
กินเกินกำลังตัวเองก็เจ็บเจ็บไปแล้วยาก
กินไปจังอย่างสิเพชร
กินกินกินแบบที่คือเป็ด
จองเฮาดีว่ะ
นะเอา
น้ำเฮา
อยากกินน้ำอยากกินน้ำ
น่ะ
อยากกินน้ำอยากกินน้ำอยากกินน้ำ
น่ะน่ะ ตะวัน
แม่
ฮะ
กินบ่เบิดสามใบ
กินก่อน
ตายหน่อยแต่ท้อง
กินได้
กินก่อน
หยาดน้ำกันบัด
เพชรเพชร
กินไปช่างจังเผ็ดนะ
กินตาล
อ่ะกินได้ไหม บ่ได้กินไปจังกับสิเพชรเพิ่นน่ะ เสียดายเด้เนาะเหี่ยลงนี่เบิ่ง
มายังโตโด มึงมายัง เทพอยู่หันบ่ ใช้รถถีบเทพนะ
เอาไว้ให้เราเลย
เออ เอาไว้เฮือนเฮาเลยเลยโอ้ยเว้าเป็นแต่อีพ่อกูนี่
แม่ ลุงลุง
อ้ายก็บ่คืนอยู่น้ำมาอันคืนมาลิดน้ำนอกว่ามันนี่
ก็ถือกันกับน้องมาแต่ผู้หญิง
มาเลยตีกัน
จะเป็นไปซะ
แม่แม่แม่
มาแล้วคือมวยบ่
เอา
กูสิเอาหน
เอากิน
กินอิ่มแล้วพี่น้อง
กินให้มันหมดนะ
กินแล้วเราก็เจ็บท้อง
เดี๋ยวจะ
Thank you.
Thank you
ยังจิ้ว
พ้นตกพี่น้อง
ยังจิ้ว
บ่แม่นพ้นตกพ้นหยิบพ้นปล่อย
มันผมเนี่ย คนสด
พ้นตก พ้นปล่อย
เอ้ยบ้าบ้าใจอะ
มาหาเลาะ วันนี้ก็บ่ได้ไปไสเช่นเคยจ้ะพี่น้อง อยู่บ้าน เฮามาเจาะมักลำไยเฮาอีกก็เด้อ พอดึบ อัน นี่มีหมดเพเอ้ยมีเม็ดพ้นนำพี่น้อง ฝนโปรยฝนตก นี่ขนาดยังบ่ได้สุกก็เจ้ายังจองกินเลย โอ้ เฮือนแม่น้องการกะ เต็มต้นอยู่ เออ ออกมานอกแล้วเย็น นั่งอยู่ในแล้วร้อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณมาจากไหนคะ
สบายดี
สำบายดีจ้า
มาแต่หาหมอพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็กินแล้วก็หายาแล้วบัดนี้
อืมแม่บอกแล้วว่าอย่ากินแบบนี้
ปานนั้นบอกเขาตู้เขาเตียงแม่เห็นว่าเอาเขาตู้
กินน้อยหนึ่ง มันบ่มีหยัง
กินแล้วมันเจ็บพวก
แต่ว่าน้อยบ่สุก
กิน
ตำนะ
เดี๋ยว
แล่นไปแล่นมาเมื่อนี้นะ
ขึ้นยังว่าน้อย เอาไปไหนเกี่ยววึบขึ้นยังว่าน้อย
กินหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
ไปหาหมอมาพี่น้องเอ้ยเบิดห้าร้อยบาท
แต่ว่าน้อยแม่นกูพี่น้อย
เจ็บไหม
ได้ยามาส่ำนี้
เจ็บบ่ ส่ำนี้ปะ
มันก็เสียวๆมันก็
ยาส่ำนี้
เวลาเขาขูดแล้วเวลาขูดมันก็เสียวๆไปไหมบ่ได้เจ็บปานใดแต่ใส่อีแม่ของเจ้านะอ่าเด้อบ่เพิ่นสิเอาลิ้นออกมาอ้าหลายเลยของเจ้านะของเฒ่าเลยคันคนเกิดใหม่น่ะบ่มีเฮานะหาก็มีได้แต่กี้เฮาบ่ได้มีหินปูนนะ
พาพาไปขูดเฮาก็ได้จ้า อืม อาก็มีอะไรโคน
ของเฮาอั่นเฮาเบิ่งอยู่
อย่าให้แม่มันดอก
สักพักหนึ่งบัดอ้าวแขวมันคือมีหินปูนว่าบาดนี้นะมันหาก็มาปึบมาปีเดียวนี่แต่แต่กี้บ่ได้มีย่างแว่นเบิ่งข้างล่างบ่ได้มีหาก็มีมีแล้วมันก็ไข้แล้วมันบวม
พวกหนึ่งมันคูออก
มันได้ยาแบบนี้
มาให้มันเขี้ยวหมาแข้งลายอ่ะ
กินแต่ยา
นั่นเลย
เช้าเที่ยงแลงหลังอาหารเบิดผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยไปหาหมอนะเบิดมื้อเบิดเวรใส่เงินโอ้บางอย่างนี่ก็แล่นไปเติมไปซื้อน้ำมันให้ไอ้บางแล้วจังได้มานี่นะเมื่อ
เรือนหลังนี้น่ะกินแต่ยา
มันก็ทูแขวเอา
เช้านี่ก็ซื้อปูน
ไปซื้อวันนี้มาทูแขวโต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 
ซื้ออัน ซื้อปูนกับซื้ออันอิฐเมื่อเช้านี่สิเมื่อสาบกับก่อห้องน้ำให้มันแล้ว
อ้าหยัง อยู่ไสในเรือน
อืมยังอยู่รถไถกระบะพู้นแหละยังบ่ได้เอามาเพราะว่าไอ้บางเราเอาอันเอารถมาตัดไม้ขนไม้ขึ้นก็ผู้ที่เต็มรถเลยข้าวก็ทันได้กินจ้ะผู้ที่ได้รถหนึ่งแล้วก็มาอีกต้องสองรถเลยจังได้นะไปหาอีกต้นหนึ่งหาก็ได้สองเตา
เอาหยัง เฮ็ดเตาน่ะ ได้จักสอบ
ไปเอาอยู่ใส่บา
ห้วย ได้เด้บางอย่างนี่นะ
เอาอยู่ละโคกมาละ
สิบสอบสิบสอบอันนั้นนะไผ่สิบสอบอันเบียดนะ
เขาบ่หาเอาอยู่ในเข้มหวยเข้มห้องหั่นแหละ
สอบที่สิบเอ็ดกับสอบปูน คันได้แบบนี้นะโว้ยคัก
กกอันนั้นนะ
โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฟ้าใสสาวลาวในเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย อืม ปากจืดมากเลย